ทำไมต้องซื้อแฟรนไชส์เหรอ การที่เราจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างนะ มันไม่ได้ง่าย และมันก็ไม่ใช่ธุรกิจทุกธุรกิจที่เราทำอ่ะจะประสบความสำเร็จด้วยนะ การที่เราซื้อแฟรนไชส์ใดแฟรนไชส์หนึ่งนะ เราไม่ได้ซื้อแค่สินค้ามาขายเท่านั้นนะ แต่มันคือการซื้อความสำเร็จของเจ้าของแฟรนไชส์ เราซื้อไอเดียซื้อประสบการณ์ของเขา ซึ่งเราไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเอง ซึ่งมันอาจจะเสียเงินมากกว่าซื้อแฟรนไชส์เองด้วยซ้ำแฟรนไชส์คือระบบที่สำเร็จแล้ว ซึ่งมีคนที่ลองผิดลองถูกมาแล้วก็คือเจ้าของแฟรนไชส์ เขาถึงเปิดรับสาขาเพิ่มเพื่อให้เราเลียนแบบความสำเร็จของเขาไง เพราะฉะนั้นการที่เราซื้อแฟรนไชส์ไม่ว่าจะแบรนด์ไหนก็ตาม คือเราซื้อเวลาความสำเร็จให้กับตัวเราเอง เพื่อไม่ให้เสียเวลาและต้นทุนที่มากขึ้น ที่จะไปลองผิดลองถูกเอง ราคาที่ต้องจ่ายมันก็แค่ค่าประสบการณ์ของเจ้าของแฟรนไชส์ที่มันมีค่ามหาศาลเลยนะทุกคน ค่าความสำเร็จที่เขาทดลองมาเพื่อให้คุณเปิดร้านแล้ว มีเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จมากกว่าล้มเหลว ค่าไอเดียของเจ้าของแฟรนไชส์ที่กว่าจะคิดสินค้าหนึ่งขึ้นมาได้อะทุกคนมันไม่ได้ง่ายเลยนะ คิดระบบธุรกิจมันก็ไม่ใช่แค่ข้ามคืน มันเหนื่อย มันลำบาก มันยาก และอุปสรรคมากมายที่คุณอาจจะคิดไม่ถึงด้วยซ้ำ มันก็ดีกว่าที่คุณจะต้องไปคิดเองทำเอง โดยที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะสำเร็จหรือไม่ เพราะฉะนั้นการซื้อแฟรนไชส์มันก็ถูกกว่าไปทำเองตั้งหลายเท่าแน่หรือคุณก็ลองเปรียบเทียบดูว่าคุณถนัดแบบไหน ถ้าถนัดที่จะทำเองคิดเองก็ลงมือทำได้เลย แต่ถ้าคุณชอบในระบบที่สำเร็จแล้วไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเองแล้ว ธุรกิจแฟรนไชส์ก็ตอบโจทย์ของคุณค่ะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะลงทุนไม่ว่าจะแฟรนไชส์ไหน คุณต้องศึกษาเขาให้ดีก่อน แล้วค่อยตัดสินใจลงทุนนะจ๊ะ